สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะมาพบกับครูกิฟสอนศิลป์อีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะครูกิฟจะสอนในเรื่องของแสงเงาและสีค่ะ นักเรียนรู้หรือไม่คะว่าแสงเงาสีที่อยู่รอบๆตัวเรามีลักษณะอย่างไรบ้างคะ ภาพแสงเงาสีที่เกิดขึ้นในธรรมชาตินะคะ นี่ก็คือภาพตัวอย่างที่คุณครู นำมาให้นักเรียนได้สังเกตและสงสัยกันนะคะ แสงมาจากด้านนี้ เงาล่ะคะ เงาอยู่ฝั่งไหนคะ ใช่ค่ะ เงาอยู่ฝั่งนี้ค่ะ เงาที่ ตกกระทบของภูเขานะคะ แล้วภาพนี้ล่ะคะ เงาอยู่ฝั่งไหน แสงมาจากฝั่งไหน แสงมาจากฝั่ง ด้าน บนนะคะ แล้วก็เงามาจาก เงาอยู่ ด้านล่างนี้ค่ะ ถ้าเงาอยู่ด้านล่างแล้ว วัตถุหรือว่าสิ่งของหรือว่าสิ่งที่เป็นธรรมชาติ <coughs> ขออภัยค่ะ อยู่ฝั่งไหนคะ อยู่ฝั่ง ด้าน บนนี้นะคะ ภาพต่อไปค่ะ เป็นพระพุทธรูปนะคะ นักเรียนคิดว่า เงาอยู่ ฝั่งไหน แสงมาจากฝั่งไหน แสงมาจากฝั่ง ซ้ายมือเงาต้องอยู่ฝั่งขวามือ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาแสงและเงาเนี่ย จะอยู่ตรงข้ามกันนะคะ ไม่ได้อยู่คู่กัน สิ่งที่อยู่ใกล้แสงมากที่สุดจะเป็นสิ่งที่ สว่างที่สุดค่ะ ส่วนฝั่งไหนที่เป็นเงาจะเป็นฝั่งที่ มืดนะคะ หรือว่าดำนั่นเองค่ะ ฝั่งที่อยู่ใกล้วัตถุที่สุดจะเป็น ฝั่งที่ดำที่สุด ดำ นี่ค่ะ เงา ที่อยู่ใกล้วัตถุที่สุดก็คือจะเป็นเงา ดำนั่นเองนะคะ ภาพแสงเงาสีที่เกิดขึ้นในทัศนศิลป์ค่ะ ทิศทางของแสงอยู่ฝั่งนี้ เงาบนวัตถุอยู่ฝั่งนี้ เมื่อแสงมาฝั่งนี้ใช่ไหมคะ เราก็เริ่มเห็นเงาแล้ว เงาบางๆ แล้วก็เงา แบบชนิดที่เข้มนะคะ หรือว่าดำที่สุดค่ะ แล้วก็จะเกิดเงาตกกระทบ เงาตกกระทบนะคะ จะเป็นภาพวงกลมค่ะ เมื่อวัตถุของเราเป็นวงกลม เงาก็ต้องเป็น วงกลม แล้วถ้าคุณครูถาม ต่อว่าถ้าเป็นทรงกรวยล่ะคะ เงาจะเป็นแบบไหนคะ อันนี้สมมติว่าเป็นทรงกรวย วาดยากค่ะ วาดกับเมาส์ ทรงกรวย สมมติว่าเป็นกรวยแล้วกันนะคะ จินตนาการเอา แสงมาจากฝั่งนี้ เงาของกรวยฝั่งไหนคะนักเรียน อยู่ฝั่งด้านนี้ ถูกต้องไหมคะ เงาก็จะมาแบบนี้นะคะ ส่วนที่เป็นเงาจะเป็นส่วนที่ ดำสนิทค่ะ และส่วนที่แสงเข้าถึงหรือว่าแสง ถูกที่สุดคือแสง ที่สิ่งที่สว่างที่สุด ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่ ดำ โอเคคุณครูขอผ่านนะคะ ขออภัยค่ะกระดาษหล่น ภาพแสงเงาที่เกิดขึ้นในงานทัศนศิลป์ภาพต่อไปนะคะเราจะ เรียงลำดับหรือน้ำหนักของแสงเงาได้เป็น 6 ช่องหรือ 8 ช่องนะคะที่ส่วนใหญ่ ใช้สอนกันก็จะเป็น 6 ช่องและ 8 ช่องนะคะ ถ้าเราเรียนปกตินะคะนักเรียนก็จะได้ปฏิบัติแบบนี้ด้วยนะคะแต่ว่านี่ก็คือสอนออนไลน์คุณครูก็ มาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแล้วก็ประยุกต์ใช้ในให้นักเรียนเนี่ยสะดวกที่สุดนะคะ เรียนไว้เป็นความรู้ในการ สร้างสรรค์งานต่อไปค่ะ นี่ก็คือภาพตัวอย่างค่ะ แสงเงานะคะคือปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่แสดงให้เห็นด้วยความรับรู้ด้วยอะไรคะ สายตานั่นเองค่ะในเรื่องของรูปร่างรูปทรงปริมาตรหรือสิ่งที่มีมิติขึ้นเนี่ยเช่นวัตถุชิ้นหนึ่งได้รับแสงสว่างจากจุดกำเนิดใดๆก็ตามเช่น ดวงอาทิตย์ หลอดไฟ อะไรอีกคะ แสงสว่างจากด้านนอกนะคะ วัตถุเหล่านั้นเนี่ยจะมีความสว่าง และอีกส่วนหนึ่งก็จะมืดเรียกว่า แสงและเงาค่ะ การจัดแสงเงาจากด้านหน้านะคะ แสงมาจากด้านหน้า เงาอยู่ด้านไหนคะ ด้าน หลัง แสงมาจากด้านข้างด้าน ซ้ายมือเงาก็ต้องอยู่ขวามือนะคะ นี่ก็เหมือนกัน สีนะคะคือส่วนประกอบที่มีความสำคัญของการสร้างสรรค์งานศิลปะ ช่วยให้ศิลปะของเราเนี่ยมีความน่าสนใจ มีชีวิตชีวา สีเนี่ยยังมีอิทธิพลต่อความรู้สึกอารมณ์ของมนุษย์ด้วย นะคะ ยกตัวอย่างเช่น เมื่อเรามองสีแดงและสีเขียวมีความแตกต่างกันไหมคะ มีความแตกต่างกันสิ้นเชิงเลยนะคะ เมื่อเรามองสีแดง สีแดงจะให้ความรู้สึกที่ดุเดือดร้อนแรง กล้าหาญ มีชัยชนะแน่นอนอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ เมื่อเรามองสีเขียว สีเขียวจะเป็นธรรมชาติ รักสวยรักงาม มีชีวิตชีวา สบายชื่นใจนะคะ เห็นไหมคะ ความรู้สึกและอารมณ์เวลาเรามองเนี่ย จะรู้สึก ยังไงอะจะรู้สึกที่แตกต่างกันเป็นอย่างมากเลยนะคะ แล้วก็สีเนี่ยยังมีความสำคัญมากสำหรับในงานศิลปะนะคะ เพราะช่วยเพิ่มคุณค่าด้านความงามของผลงานด้วยนะคะ เทคนิคการจับดินสอเพื่อใช้ในการวาดนะคะ ส่วนใหญ่อะค่ะจะใช้วิธีแบบกลางนะคะ ซึ่งวิธีการจับปากกาหรือว่าดินสอนะคะ เราจะจับแบบ เอียง 45 องศานะคะ ไม่มีใคร ตั้งตรงแล้วก็นอนเลยนะคะ เหมือนอันที่1แล้วก็อันที่3 แต่ว่าถามว่าแล้ว3วิธีนี้ใช้ได้ไหมคะคุณครูใช้ได้ทั้ง3วิธีเลยนะคะ เส้นมันก็จะแตกต่างกัน ด้วยนะคะ เพราะว่าเส้นที่หนาที่สุดก็จะเป็นเส้น ที่3นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะใช้เรื่องของการ ระบายแสงเงานะคะ ที่จริงก็คุณครูก็อยากให้นักเรียนวาดนะคะ ในดินสอ ด้วยดินสอ EE นะคะ โดยการไล่ค่าน้ำหนัก แต่ว่าด้วยความที่เราเรียนออนไลน์ มันก็ มี กำหนดนิดนึงนะคะ มีข้อกำหนดมีเงื่อนไขอะไรก็ต่างๆนะคะ ครูก็เลยประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนละกันนะคะ อันนี้ก็คือการบ้านให้นักเรียนถ่ายรูปแสงเงาสีที่เกิดขึ้นในธรรมชาตินะคะ ส่งงานหน้าเพจสอนศิลป์บ้านครูกิฟต์นะคะ ทุกคน อยากคุณครูอยากจะถามว่านักเรียนทุกคนเล่น Facebook ไหมคะ ผู้ปกครองเล่น Facebook ไหมคะ ถ้านักเรียนเล่น Facebook นะคะ หรือว่าผู้ปกครองเล่น Facebook นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยพิมพ์ ตรงที่ค้นหาค่ะ ว่า เพจสอนศิลป์บ้านครูกิฟหรือว่าพิมพ์ว่าสอนศิลป์บ้านครูกิฟก็ได้นะคะมันจะขึ้นมา แล้วให้นักเรียนนะคะส่งงานในเพจนี้หรือถ้าไม่สะดวกนะคะให้นักเรียนสร้างอัลบั้มในไลน์กลุ่มนะคะ แล้วก็เขียนชื่อเขียนเลขที่ ไม่ต้องก็ได้นะคะเขียนชื่อแล้วก็เขียนห้องมาให้คุณครูนะคะอันนี้เป็น20คะแนนเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นคะแนนที่ คุณครูจะให้ ผลงาน ให้การบ้านนักเรียนทำ5ชิ้นงาน ชิ้นละ20คะแนนเพราะฉะนั้นนักเรียนทำมาให้เต็มที่ที่สุดนะคะถ่ายรูปแสงเงาสีที่เกิดขึ้นในธรรมชาตินะคะไม่ต้องซีเรียสนะคะถ่ายที่ นักเรียนคิดว่าโอเคสวยแล้วคือติดนักเรียนก็ได้หรือไม่ติดนักเรียนก็ได้นะคะแต่คุณครูอยากให้ติดธรรมชาตินะคะถ้านักเรียนคิดว่าตัวเองคุณครูคะวันนี้หนูไม่ได้แต่งหน้าค่ะหนูเป็นธรรมชาติมากเธอก็ถ่ายรูปได้นะคะถ่ายรูปกับธรรมชาติส่งงานทางเพจ Facebook ของคุณครูนะคะทำไมคุณครูถึงให้ส่งงานทาง เพจ เพราะว่าหนึ่งอะค่ะเมื่อนักเรียนส่งงานทางไลน์ใช่ไหมคะ นักเรียน1คนก็จะเด้ง1ครั้งนักเรียนส่งวิชาศิลปะเด้ง1ครั้งส่งภาษาไทยเด้ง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 เลยนะคะก็คือเป็นการรบกวนคุณครูท่านอื่นด้วยเป็นการรบกวนผู้ปกครองท่านอื่นด้วยนะคะแล้วก็เมื่อเวลาผ่านไป นักเรียนจบม.3 ปุ๊บนักเรียนอาจจะออกจากกลุ่มหรือว่า กลุ่มโรงเรียนนี้อาจก็จะร้างไปเลยนะคะ เมื่อนักเรียนเปลี่ยนไลน์หรือเปลี่ยนโทรศัพท์ก็ไม่สามารถเข้ามาดูได้นะคะเพราะว่ามันหมดอายุแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณครูให้ส่งเพจเพราะว่าเมื่อนักเรียนจบไปนักเรียนมีผลงานทางเพจ Facebook นักเรียนสามารถแชร์ผลงานของตนเองให้สื่อ โซเชียลอะค่ะได้เห็นว่าอ๋อนี่ผลงานเรานะเรา <coughs> ขออภัยค่ะ เราถ่ายรูปให้กับครูกิฟครูกิฟได้ส่งในทางเพจ Facebook นี้เมื่อนักเรียนจบม.3 นักเรียนจะไปต่อม.4 หรือว่านักเรียนจะไปต่อมหาลัยก็นักเรียนนำผลงานที่คุณครูอะค่ะโพสต์แล้วก็ให้นักเรียนไปคอมเมนต์ใต้โพสต์ใช่ไหมคะ